สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือ Channel Channel เด้อทุกคนมื้อนี้น้องตุ๊กกลับมาน้องเหมือนเก่าเหมือนเคยเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กบาจะมาเฮ็ดสวนเนาะทุกคนเนาะ จะมีพื้นที่ให้เฮาเฮ็ดสวนบ่หรือว่าเฮาจะต้องไปขุดดิน อันเด้อเฮา ขุดดินเอาไปถมเสื้อ มันจะมีมีแข้งอันที่เป็นคล้ายๆคือโถหั้นนะที่พอล่อไว้แล้วเฮาก็เลยว่าจะมาเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนปลูกผักเนาะทุกคนเนาะ ปลูกผักแล้วก็สิ บายหญ้าแถวหนองหรือว่าแถวสวนนี่เนาะเราจะปลูกผักปลูก ปลูกผักบัวผักเทียมปลูกผักกาดเพื่อเอาไปกินเนาะทุกคนปลูกผักในฤดูหนาวนั่นเองเนาะทุกคนถ้าหน้าของน้องตุ๊กหันมันแห้งหรือว่ามัน มันบ่มีน้ำน่าจะดีเนาะทุกคนปลูกผักเสื่อนถุงนาน ได้อยู่ได้แต่ว่า อ่าหน้าน้องตุ๊กหันยังมีน้ำอยู่เลยทุกคน <laughs> ก็เลยอ่ะบ่มีวันปลูกผักเนาะทุกคนเนาะแล้วก็น้องตุ๊กก็เลยมา ชวนแม่มาเฮ็ดสวน จะมีจะมีพื้นที่น้อยเดียวเนาะทุกคน <laughs> อัน มันเป็นดินแนวนี้นะ เดี๋ยวให้เบิ่ง มันเป็นดินแนวนี้มันบ่งามเนาะทุกคนนะแต่น้องตุ๊กสิบายอยู่เทิงนี่เฮ็ดสวนผักกาดเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดสวนผักกาดสวนผักบัวผักเทียมปลูกไว้กิน อ่า ปลูกไว้กินนั่น ปลูกปลูกผักไปกินเวลาเขามาหนองแบบหมู่คู่มาลินยังมีผักบัวผักหอมผักแก่นกำเนาะผักแก่นกำคือผักหอมหลามเองเนาะทุกคน อ่าภาษาซำเหนือเอิ้นผักแก่นกำเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอะกำลังทาแม่อยู่ แม่แม่ออกไปนาน้อยนึงสอกเก็บผักมาเสื่อน หมอหมู ต้มต้มข้าวหมูอยู่ทางฝากนั่นไว้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็มาอยู่ทางฝากนะฝากนี่มาอยู่ทางฝากนี่แล้วก็นั่ง นั่งลินไปแล้วก็ขุดดินแด่นั่งลินแด่เมื่อยแล้วก็เศร้าเนาะทุกคนเนาะ นี่ บ่มีแตะป้าขึ้นเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮา มื้อนี้เฮาลักไก่พอไผดีบ่ส่วนแม่พุดลักไก่พอไผไปเฮ็ดไก่อบฟางดีบ่ทุกคน น่าจะดีเด้เนาะน้องตุ๊กว่ามื้อนี้พอไฟบ่มานำดีเนาะ พอไฟมีเวียกพอไฟมีเวียกอยู่ห้องการบ้านเนาะ มื้อนี้เฮาน่าจะลักไก่พอไผแล้วก็ไปเฮ็ดไก่อบฟางกับแม่สองคนดีบ่ทุกคน น่าจะดีเลยเนาะอืม ไอเดียไอเดียสุดยอดแต่ว่าเฮ็ดสวนแล้วก่อนเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดไก่อบฟางกันเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กไปขุดดินก่อนเด้อทุกคนเด้อ วิวบรรยากาศมื้อนี้บัดจะไปแล้วนะวิวบรรยากาศมื้อนี้นะหนาวมากทุกคนน้องตุ๊กนุ่งเสื้อมาสองผืนแต่ว่าเกาะไว้นั้นเฮ็ดเวียกเมื่อยแบบฮ้อนมันฮ้อนนะ อันออกแรงงานออกกำลังกายไปเนื้อตัว แบบหนาวนะนี่มาเฮ็ดเวียกแล้วแบบร่างกายเรามันอบอุ่นขึ้นแต่ว่าอยู่ล้าๆมันมันหนาวทุกคน หนาวมาก แต่ก็ อีแม่ว่าจะเอาตัวปลา แดบัดซ่านมื้อนี้เฮาลักเอา เอาไก่พอไผไป เฮ็ดไก่อบเฟืองไก่อบเฟืองแล้วแล้วก็ กินข้าวซุพี่แล้วจังเมื่อเนาะทุกคน เฮาเฮ็ดสุกแล้วเฮาก็โทรเอิ้นพ่อไผเลยพ่อไผมาเด้อกินไก่อบเฟืองลักไก่พ่อไผ แล้วก็ว่าพ่อไผมื้อนี้แบบพ่อไผนัดว่า อีพอแล้วนัดว่า จาก มื้อนี้เอากระทุนของแท้มามามายิงเลยเออมาแข่งกันเนาะผู้เดินจิถือ เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปขุดดินกันนะทุกคน อ่า
แม่ยาไป หัวหน้าเข้าอุ้ย จอไปสักมือ อืมถังเอาไว้ กินมันดิน ดินอะไรก็ได้ผมมีให้มันเลี้ยงเนาะคุณเซอร์เอา ได้สักหนึ่ง เออแมวอ้อมไม่หรอก แมวอันมันแสดงมาเลย บ่ได้เลย คนคน
ลง มาทำ ทุกที่แบบ
ที่เห็นได้มันจะเสื่อมอื่นใด มันจะไปโซ่อันเขาเป็นกรรมเองความมันมาปลูกเลย มาปลูกเลย มาเทออก
อันนี้ชื่อผักบัวอันนั้นชื่อผักเทียมก่อน
อืม
มื้อหักไปขุดดินทางทางโซเซียนซื้อซื้อข้าวที่เทียม เอาเด็กโซกไป เนาะ
อะไร เฮ็ดส่วนสิลูกสาวไปโซ่กับแม่เฮาเฮ็ด
บัว ผักบัวนี่ผักบัวเวียด
มีผักบัวลามีผักบัวลาจะผักบัวลามาปลูกสักพัก
บ่มีผักบัวลาวมีแต่ผักบัวต่างประเทศ
มีผักบัวลาจะเอาผักบัวลามาซื้อ
แต่ว่าผักบัวนี่เป็นดีเนาะแม่เนาะ
อืม
ทิศนึงก็ได้กิน
นิดนึงก็เลยยังบัวอาทิตย์เนี่ยเขากินหมดแล้ว
ยังบ่ฮอดทิศซ้ำเนาะ
เขากินหมดแล้ว กินมือนึงครับ
ปลูกมันพลังเขาสิขึ้นนะแม่ อันนี้ปลูกผักเทียมผักเทียมลาวเหรออันนี้บ่แม่นของต้องต่างประเทศเหรอ <laughs> อันเมื่อกี้ยังเหมือนของต่างประเทศอยู่
โทษแล้ว
พอละ
โทษแล้วเนาะ
อืม
โทษเป็นกล้ามกันหนึ่ง
อืม
นี่แหละละเอาแกนผักซีนี่หุ้ยซิ ยังเท่านี้แล้ว
ผู้ช่วยดู
หุ้ยเสม็ดช่องอันนี่ทำมาโค โคผักเป็นกล้ามนี่เป็นข้ามมันก็จะ
ถ้ามีอีบอนปลูกนี่ ปลูกผักบัวผักเทียมผักขายเนาะ แต่ถ้าว่าน้องตุ๊กหันบ่มีพื้นที่ปลูกเนาะทุกคน ถ้ามีบอนมีบอนกับผักดินขี้ไร่ขี้หายขี้หาย อันนี้ครับปลูกไว้เวลาเรามาลินน้องหรือมาชิวน้องนี่มีผักหอมแหมกินเนาะทุกคน เสื้อปูเสื้อปลา เบิดแล้วจ้าทุกคน ต่อไป แกนผักซีผักซีลาวเด้อทุกคนอันนี้เด้อบ่แม่น บ่แม่นนั่นหอมปลอมเนาะอันนี้คือแกนผักซี เอากระชิบ้านลงไปเลย บ้านแล้วก็โคตรน้ำจ้า เสร็จแล้วนะทุกคน ได้สองอันอันนี้ปูผักบัว จะเป็นผักบัวเวียดเอาทุกคนผักบัวนำเข้ามาจากเวียดผักบัวลาวบ่มี อันนี้เป็นสินค้าต่างประเทศ อันนี้คือ ผักเทียมผักเทียมลาวเป็นสินค้าของคนลาว <laughs> แต่น้องตุ๊ก กับแม่พุทธเป็นคน คนปลูกสองอันนี้เนาะทุกคนเนาะพื้นที่เฮาหน่อยเนาะเฮาก็เลยได้ปลูกหน่อย เดี๋ยวน้องตุ๊กอ่านขอโตไป เอาน้ำมาหดก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวน้องตุ๊กสิลักไก่พอไผ่ไก่พอไผ่ไปเฮ็ดอันไก่อบเพื่องกับแม่พุทธ <laughs> ทุกคนมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็ขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย